สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆครับสำหรับชาว Lineage ทู เอ็ม ครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูอาชีพที่เก่งที่สุดนะครับของ PVP แล้วกันใครที่เป็นสาย PVP อยู่แล้วนะครับอาจจะเอาเป็นแนวทาง และก็ไปเลือกตัวละครได้นะครับว่าเราควรที่จะเล่นสายอาชีพอะไรนะครับสำหรับสายอาชีพต่างๆที่ผมรวบรวมข้อมูลให้นะครับข้อไหนข้อมูลที่ตกบกพร่องนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดคอมเมนต์นะครับพิจารณากันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมครับถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้สามช่องทางหนึ่งจากเพจ Facebook ครับสองก็คือ ไลน์ แอด สามก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ ยู จี Phone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย ยู จี Phone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ ยู จี Phone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละสิบบาทครับเอาละครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันครับเรามาดูอาชีพแรกนะครับซึ่งอาชีพแรกเนี่ยที่ผมอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆเลยนะครับก็จะเป็นอาชีพของสาย mage นั่นเองครับเดี๋ยวผมหาทาน mage ให้กับเพื่อนๆดูนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับอาชีพคาถาหรือ wizard นะครับจะเก่งหรือว่านำไปใช้ PVP เนี่ยที่จะมีประสิทธิภาพที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นในช่วงของคลาสที่ใช้ skill ม่วงนั่นเองครับซึ่ง skill ม่วง skill แรกเนี่ยที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือ skill นี้เลยครับ Gravity ครับสำหรับ skill นี้เนี่ยจะมีความสามารถที่สร้างแรงโน้มถ่วงนะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ช้านะครับและก็ไม่สามารถหลบหนีหรือ teleport อะไรได้เลยนะครับและก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยังสามารถนะครับยกเลิกเอฟเฟกต์หายตัวได้นะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าเวลาแอดนะครับใช้ skill หายตัวและก็เพื่อที่จะมาล้วงตัว mage เนี่ยก็ยังสามารถนะครับยกเลิกการหายตัวของ assassin ได้นั่นเองครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมอบ buff นะครับที่จะเพิ่ม buff ในส่วนของแม่นยำให้กับตัวเองด้วยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เลยซึ่งเวลาใช้ skill นี้เป้าหมายเนี่ยที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับสูงสุดอยู่ที่ห้าสิบตัวเลยนะครับผมที่จะโดนเอฟเฟกต์ของ skill นี้ครับ ในระยะเวลาเนี่ยก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ แปด วินาทีนั่นเองครับผมสำหรับเวลาที่เราใช้ skill นี้นะครับของแรงโน้มถ่วงเนี่ยเราก็จะโดนยกเลิกได้ก็ต่อเมื่อนะครับเราเนี่ยโดน stun นั่นเองครับซึ่ง skill นี้ก็จะเป็น skill ที่ใช้ใน PVP ที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับสำหรับ skill ที่สองครับเขาเรียกว่าช็อตนะครับผมสำหรับช็อตเนี่ยก็จะมีความสามารถนะครับในส่วนของการที่เราเนี่ยจะต้องทิ้งหอกเพื่อสร้างค่าความเสียหายลงบนพื้นนั่นเองครับก็จะเป็น damage หลักๆเลยนะครับและยังไม่พอนะครับก็ยังจะสามารถสร้าง debuff นะครับโดย debuff ตรงนี้นะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ไม่สามารถ warp ได้และก็ไม่สามารถ teleport ได้นั่นเองครับผมและยังไม่พอครับยิ่ง สกิลนี้เนี่ยยังมีความสามารถนะครับในการดูดซับ เอช พี และก็ เอ็ม พี เมื่อโจมตีเป้าหมายด้วยนั่นเองครับก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง combo ที่ดีมากๆนะครับเวลาเราใช้แรงโน้มถ่วงและใช้สกิลนี้ในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามครับเอาละครับอีกสกิลหนึ่งนะครับที่ใช้ใน พี วี พี ที่เป็นแบบว่าค่อนข้างมีประโยชน์มากๆซึ่งเป็นสกิลที่เอาไว้ใช้ในการโจมตีและลบล้างสถานะผิดปกติครับนั่นก็คือสกิล Frozen Crystal นั่นเองครับก็จะเป็นการผนึกน้ำแข็งนะครับก็จะปล่อยผนึกน้ำแข็งออกไปโดยแช่เป้าหมายนั่นเองครับและเป้าหมายเนี่ยก็จะไม่สามารถกระทำใดๆได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับและก็ยังสามารถใช้กับตัวเองได้ครับเวลาถ้าเราใช้กับตัวเองเนี่ยเราก็จะทำการลบล้างสถานะผิดปกติออกเฉพาะบางสถานะนั่นเองครับและไม่สามารถลบสถานะผิดปกติของ Assassin Vision ได้นั่นเองครับเอาละครับสำหรับสายอาชีพนี้ใครๆที่อยากจะนำไปเล่นในส่วนของ พี วี พี และ พี วี อี เนี่ยก็ไม่แพ้กันนะครับสายอาชีพนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะมากๆสำหรับสายงบน้อยและก็สายฟรีครับแต่ถ้าใครเป็นสายเติมนะครับก็จะเป็นอะไรที่ทรงพลังมากนะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของโก ที่ค่อนข้างเยอะที่สามารถนำไปฟาร์มนะครับใน map สูงๆเพื่อล่าในส่วนของสกิลต่างๆครับที่เป็นสกิลแดงและสกิลม่วงนั่นเองครับนะครับสำหรับสายอาชีพต่อมาเนี่ยผมขอพูดในส่วนของมีดสั้นหรือ Assassin ครับซึ่งสายอาชีพนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆครับในเรื่องของ พี วี อี และ พี วี พี ครับซึ่ง พี วี พี เนี่ยก็จะค่อนข้างเก่งนะครับครับก็อย่างที่บอกครับสำหรับ Assassin นะครับก็จะเป็นอาชีพที่เก่งกลางเกมนะครับถือว่าช่วงต้นเกมเนี่ยจะเติบโตช้าที่สุดแล้วสำหรับทุกคลาสทุกสายอาชีพเลยครับซึ่งก็แนะนำนะครับให้ไปเล่นในส่วนของธนูหรือพระนะครับเพื่อที่จะหาเงินทุนครับหรือโกนั่นเองครับเพื่อที่จะทำการซื้อสกิลของแอดและก็นำมาใช้งานแล้วก็ค่อยเปลี่ยนอาชีพครับสำหรับข้อดีนะครับสำหรับสาย Assassin นะครับหนึ่งก็คือจะมีสกิลที่โดดเด่นในเรื่องของ พี วี พี ครับก็คือสกิล Venom นั่นเองครับสำหรับสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลที่เราสามารถเคลือบพิษให้กับใบมีดของเราได้ครับและสร้างค่าความเสียหายในแนวตรงและยังมอบพิษและก็ทำการใบ้ศัตรูนั่นเองครับซึ่งระยะเวลาที่จะทำการมอบพิษนะครับผมพิษเนี่ยก็จะเป็น damage ต่อเนื่องนะครับในระยะเวลาที่อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีครับก็จะทำการใบ้โดยใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ สามถึงหก วินาทีครับซึ่งผลของพิษนะครับก็จะทำ damage ที่ค่อนข้างแรงมากพอสมควรนะครับสำหรับสกิลนี้หนึ่งก็คือจะสร้างค่าความเสียหายต่อเนื่องครับสองก็คือจะทำการโจมตีแบบ stun นะครับลบ สิบเปอร์เซ็นต์สาม อัตราฟื้นฟูของฝ่ายตรงข้ามครับก็จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสามก็คือจะทำการหยุดการฮิวของชาวบ้านครับลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับซึ่งสกิลนี้ก็จะเป็นสกิลที่แรงที่สุดนะครับที่จะเอาไว้ใช้ทำการตีคนหรือ พี วี พี นั่นเองครับต่อมาครับสกิลที่สองเนี่ยก็จะเป็นสกิลแดงเหมือนกันนะครับผมสกิลนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสกิลที่มีประโยชน์มากๆครับสำหรับสายแอดสกิลไฮครับผมก็จะทำการซ่อนตัว สิบ วินาที และเมื่อทำการซ่อนตัวครับ damage ก็จะทำการเพิ่มขึ้นในระยะสั้นๆนะและยังมีเลือด เอช พี ที่สามารถฟื้นฟูตามระยะเวลาในอัตราส่วน สอง ใน ห้า ของ Max เอช พี ของตัวเองครับ ใครที่อยากจะเอาไปล้วงนะครับ สกิลนี้ก็จะเป็นสกิล Assassin ที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆครับในการเล่น PVP ครับผมเอาละครับในส่วนของอีกสกิลหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆในส่วนของ PVP ครับสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลฟ้าณช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะได้จับในส่วนของสกิลนี้ครับก็คือ Wind Walk ครับ Wind Walk เนี่ยจะทำการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แบบค่อนข้างสูงมากๆครับและก็โจมตีในระยะไกลแบบ Wind Walk ครับและยังมีสกิลที่สามารถ combo นะครับกับ Shadow Blade เมื่อโจมตีปกติแล้วจะมีโอกาสในการสร้างร่างโคลนขึ้นมาครับโดยร่างโคลนก็จะทำการโจมตีศัตรูสูงสุด สาม คนนั่นเองครับ Shadow Blade ครับที่เป็นสกิลแดงนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะใช้ combo กันนะครับก็จะมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสูง และมีการโจมตีแบบหมู่ด้วย ซึ่งสามารถนำไป PvE ได้ด้วยเหมือนกันครับ การที่ Assassin นะครับจะเริ่มเก่งจริงๆ เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะครับว่าสกิลเนี่ยจะใช้ค่อนข้างเยอะมากพอสมควรและเก่งจริงๆเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงสกิลแดงนั่นเองครับ เรามาพูดถึงข้อเสียของสาย Assassin ครับข้อเสียของสาย Assassin เนี่ยปัญหาหนึ่งหลักๆเลยนะครับก็คือจะเป็นปัญหาหลักของการตีประชิดครับสายอาชีพทุกสายอาชีพครับที่มีการตีประชิดเนี่ยก็คือเนื่องจากครับการโจมตีระยะโจมตีเนี่ยมันสั้นเกินไปครับจึงต้องทำให้เวลาเข้าถึงศัตรูครับเราเนี่ยจะต้องอาศัยสกิล Wind Walk นั่นเองครับผมหรือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เข้าไป ต้องอาศัย Wind Walk นะครับเพราะว่า Wind Walk เนี่ยก็จะเพิ่ม Moving Speed เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะบวกไปที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็บวกการต้านทานด้วยบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับในการล้วงศัตรู ซึ่งก็อย่างที่บอกครับนี่ก็คือข้อเสียของสายประชิด แต่ว่าเราเนี่ยก็จะเริ่มแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนี่ยตอนที่เรามี Wind Walk หรือใช้ Wind Walk ในการล้วงศัตรูครับข้อที่สองครับอย่างที่บอกมาครับว่าสายอาชีพนี้จะเก่งช้ามากๆครับจนกว่าที่เราจะมีสกิลแดง เพื่อที่จะใช้สกิลนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพและเต็มตัวนั่นเองครับข้อที่สามครับเราเนี่ยเป็นสายประชิดข้อเสียของสายอาชีพของเกมภาคนี้ครับก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการซ่อมอาวุธบ่อยมากๆครับซึ่งอาวุธนะครับที่เราใช้ไปเนี่ยแนะนำนะครับให้เราเนี่ยทำหลีกเลี่ยงการใช้อาวุธนะครับที่มีความต้านทานเสียหาย หรือการที่เราเนี่ยไปต่อสู้กับ monster ที่มีค่าความเสียหายให้กับอาวุธของเราได้นั่นเองครับอันนี้ก็คือข้อเสียหลักๆเลยนะครับเราเนี่ยเวลาเราเล่นสายประชิด ไม่ว่าจะเป็นสายประชิดอะไรก็แล้วแต่นะครับอาวุธของเราเนี่ยจะแตกบ่อยมากนะครับผมเราก็จะต้องทำการนะครับซื้อหรือกลับเมืองบ่อยนะครับโดยถ้าใครไม่อยากกลับเมือง เราก็สามารถนะครับใช้ค้อนตรงนี้ได้นะครับในทำการซ่อมนั่นเองครับวิธีการซ่อมนะครับอย่างเช่นดาบคู่อย่างนี้ครับผมมันทำการแตกบ่อยนะครับเวลาเราไปฟาร์มมอนเราก็จะทำการ repair หนึ่งเกียร์ครับเพื่อที่จะซ่อมอาวุธนะครับเราก็จะเสียค่างบประมาณหรือว่าโกของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียหลักๆเลยสำหรับสายประชิดครับเอาละครับอีกสายอาชีพหนึ่งที่เราสามารถนะครับเล่นและก็ค่อนข้างที่จะเป็นสาย top tier ที่สุดแล้วนะครับสำหรับสายอาชีพ off นะครับหรือพระนั่นเองครับ พระเนี่ยทั้งเล่น PVP และก็ PVE ครับได้หมดเลย PVP เนี่ยหลักๆเลยนะครับที่จะสามารถสร้างค่าความเสียหายที่มี damage หรือว่าเลเวลที่เก่งกว่าเราได้นั่นเองครับโดยจะมี skill หนึ่งครับที่มีความสามารถที่ค่อนข้างดีมากๆที่เราจะต้องนำไปใช้ใน PVP ครับซึ่ง skill นี้เนี่ยก็จะเป็น skill ม่วงนะครับก็จะเอาไว้ใช้ในตั้งแต่ late game ขึ้นไปนะครับสำหรับ skill นี้นะครับก็คือ Pen of Karma ครับก็จะสร้างค่าความเสียหายนะครับแบบหมู่ในจำนวนที่ ห้า unit ครับหรือ ห้า คน เราเนี่ยก็จะสามารถนำไปฟาร์มได้ PVE ได้ และก็ไป PVP ก็มีประโยชน์มากๆต่อเพื่อนร่วมทีมนั่นเองครับสองนะครับก็จะมีความสามารถในการต้านทานค่าความเสียหายต่อเนื่อง สิบ วินาทีครับตามอัตราส่วนของ Max เอช พี ฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับนี่ก็จะเป็นข้อได้เปรียบนะครับของสายอาชีพออฟหรือพระนั่นเองครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะเป็น สาม สายอาชีพครับที่เน้นในส่วนของ PVP และมีประโยชน์อย่างไรบ้างสำหรับ skill ต่างๆที่ผมพูดมาให้กับเพื่อนๆครับถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับเป็นอะไรที่ให้เพื่อนเนี่ยได้ตัดสินใจนะครับในการเล่นเกม Lineage ทู เอ็ม ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ